ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของเบนซ์พระเครื่องนะครับหรือช่องวสันต์ชาแนลนั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโย วัดอินทราสุการามหรือวัดหนองยาวนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ พระนักบุญแห่งแดนอีสานใต้ มีนามชื่อว่าหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของท่านนะครับเป็นตะกรุดชุดใหญ่สี่ดอกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สวยเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้งาน มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ พามารับชมเหรียญกันก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ ทรงเสมานะครับ เหรียญทรงเสมา ก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ นั่งสมาธิเห็นไหมครับ ด้านล่างก็จะเป็น คำว่าหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับ เห็นไหมครับ ลวดลายกนกคมชัด สวยงามนะครับ มาพร้อมกับ เหรียญใบโพนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เหรียญใบโพพิมพ์ใหญ่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อันนี้ก็คือเหรียญใบโพนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเหรียญใบโพนะครับด้านหลัง สำหรับเหรียญนะครับเหรียญเสมานะครับด้านหลังก็จะมีคำว่าสุรินทร์นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนี้นะครับจะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับตามเหรียญด้านหลังเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นใบโพเห็นไหมครับ ใบโพพระวัดอินทราสุการามตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นเหมือนกัน มีคำว่าวัดอินทราสุการามตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็คือด้านหน้าและก็ด้านหลังเหรียญนะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับเหรียญยังไม่มีการทำปลอมนะครับแต่ตะกรุดมีการทำปลอมแล้วนะครับ เช่าหาก็ ดูให้ดีๆนะครับ ต่อไปนะครับมารับชมลายยันของตะกรุดชุดใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับนี่นะครับ ตะกรุดชุดใหญ่นะครับความยาวก็ประมาณห้านิ้วนะครับ ก็มีความยาวประมาณห้านิ้วนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ชมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ความยาวของตะกรุดก็ยาวประมาณห้านิ้วนะครับ แต่ละดอกก็ยาวประมาณห้านิ้ว ไปชมลายยันกันเลยครับนี่ครับลายยัน นี่ก็คือลายยันตะกรุดชุดใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เส้นนี้ เจ้าของเขาบอกว่าเก็บดีนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับลายยันยังเด้งๆยังเห็นอยู่นะครับ ถือว่าสวยงาม นะครับ เห็นไหมครับลายยัน นี่ครับ ราคานะครับ อยู่ที่ผู้เช่าแล้วก็ผู้ขายตกลงกันนะครับ หลักร้อยไปจนถึงพันบวกลบนะครับราคา ราคาอยู่ที่ผู้เช่าผู้ขายตกลงกันนะครับ พระเครื่องไม่มีราคากลางครับ มาชมอีกด้านครับนี่ครับ ลายยันนะครับก็ยังเด้ง ยังมองเห็นชัดๆนะครับ พุทธคุณนะครับก็เมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดนี่มาอันดับหนึ่งนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับส่วนมากก็แขวนหน้ารถนะครับ แขวนบนหิ้งบูชานะครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียม อติสโยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้ามีนะครับส่งรูปมาผมรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ ราคาตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ดูให้ให้ดูลายยันชัดๆนะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับต่อไปนะครับมาดูด้านใน แผ่นตะกรุดนะครับ เห็นไหมครับด้านในแผ่นตะกรุดก็จะดูแน่นนะครับ นี่ครับสี่ดอกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งครับ นี่ก็คือด้านในของตะกรุดนะครับ ม้วนแน่นนะครับ ลายยันเด้งๆนะครับลายยันก็ เด้งๆ นี่นะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ตะกรุดมีปลอมนะครับมีทำปลอมมีทำเก๊นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมยังไม่มีเก๊นะครับแต่อนาคตข้างหน้ามีแน่นอนนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลนะครับที่แท้ทันหลวงปู่เจียม อติสโยนะครับ ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ อันนี้คือลายยันสวยๆนะครับเด้งๆนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ รับเช่าแล้วก็ให้เช่านะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียม อติสโยนะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอให้พี่น้องนะครับ มีความสุขนะครับร่ำรวย บารมีหลวงปู่เจียมนะครับ ปกปักรักษา คุ้มครองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเฮงๆรวยๆมีความสุข ความเจริญนะครับอายุวนะสุขาภละเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ